เรื่องของหมูมาดูเรื่องไก่กันบ้างนะเกิดเป็นคนไทยในยุค 5G นี่โอ้โหเวียนหัวจริงๆนะคุณผู้ชม
อืม
คือทั้งของแพงค่าแรงถูกนะ
อืม อืม
ไม่รู้จะยังไงโรคระบาดก็โอ้โห
อืม
กระหน่ำซ้ำเติมเนี่ยนะคะ
ค่ะ
หมูแพงว่าแย่แล้วจะหันไปกินไก่ไก่ขึ้นราคารอหน้าเลยนะ
อืม อา
แต่ว่าพอไก่ขึ้นราคาปุ๊บเนี่ยทางรัฐบาลเขาพยายามที่จะควบคุมราคานายกสมาคมไก่ก็เลยออกมาติงรัฐบาลนะคะว่าการที่ประกาศควบคุมราคาเนื้อไก่ในช่วงที่หมูแพงแบบนี้มันไม่ใช่แนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดนะคะแล้วก็มีการจี้ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์แล้วก็กระทรวงเกษตรนะคะบอกว่าอยากจะให้ดูข้อมูลต้นทุนผลิตที่แท้จริงนะคะระบุบอกว่าไปบี้ผู้ประกอบการให้มากกว่านี้นะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะคะแต่ถ้าไปบี้ตรงนู้นตรงนี้ไม่ถูกจุดมันอาจจะไม่เหลือผู้ผลิตเลยก็ได้ค่ะ เรื่องนี้นะคะสืบเนื่องจากกรณีที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีมติในการที่จะยกระดับการควบคุมราคาสินค้าเพื่อลดความเดือดร้อนให้กับประชาชนโดยเฉพาะราคาเนื้อไก่เพื่อป้องกันผู้ประกอบการฉวยโอกาสขึ้นราคาในช่วงที่หมูแพงแบบนี้แล้วก็ขาดตลาดด้วยเนี่ยนะคะ ดร.ชวีวรรณ คำพานายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วก็เป็นประธานกรรมการ บริหารนะคะบริษัทในเครือชวีวรรณซึ่งก็เป็นผู้ส่งออกเนื้อไก่ไทยรายใหญ่1 ใน 5ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับมาตรการนี้โดยบอกว่า เป็นการแก้ไขปัญหาที่ไม่ตรงจุดแล้วก็ไม่พิจารณาถึงข้อเท็จจริงเรื่องราคาอาหารสัตว์และวัตถุดิบต่างๆทั้งข้าวโพดนะคะกากถั่วรวมทั้งน้ำมันในการผลิตอาหารสัตว์ที่ขยับราคาสูงขึ้นถึง 50% เช่นเดียวกับเสียงสะท้อนที่สมาคมได้เสนอให้รัฐในการลดภาษีวัตถุดิบอาหารสัตว์นำเข้าเพื่อลดต้นทุนการผลิตของผู้ประกอบการโดยเฉพาะข้าวโพดนะคะซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญกลับไม่ได้รับการใส่ใจ คุณชวีวรรณบอกว่าขณะนี้นะคะมีเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการโทรศัพท์มาสอบถามเรื่องนี้กันโอ้โหจำนวนมากจริงๆซึ่งจริงๆแล้วหากกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรเข้ามาดูข้อเท็จจริงเรื่องของต้นทุนการผลิตก็จะทำให้รู้นะคะว่าวันนี้ประเทศไทยสินค้าเนี่ยมันแพงทุกอย่างจริงๆนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะผู้ประกอบการจะฉวยโอกาสขึ้นราคากันเอง แต่ เป็นเพราะต้นทุนการผลิตที่มันสูงขึ้นจริง
อืม
โดยเฉพาะในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะที่เราเจอโควิดกันเนี่ยแหละ ทำให้ต้นทุนการดำเนินงานของบางบริษัทขาดทุนเนี่ยรู้ไหมรัฐบาลรู้หรือเปล่า
อืม
มันเป็นหลักพันล้านแล้วนะ
ค่ะ เรื่องของการแก้ปัญหาราคาเนื้อหมูเนื้อไก่แพงเนี่ยนะคะ ทางด้านของคุณชวีเนี่ยก็บอกว่า รัฐเนี่ยต้องหาสาเหตุให้เจอนะเช่นเรื่องไก่ที่ราคาสูงเพราะว่าต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นถึง 50% ประกอบกับช่วงที่ผ่านมาก็ยังเจอนะคะปัญหาเรื่องของกำลังซื้อในประเทศที่มีน้อยด้วยแต่ก็ยังโชคดีที่ยังสามารถส่งออกได้แต่กลับไปเจอกับอุปสรรคอีกก็คือเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์ไม่มีจนทำให้สินค้าส่งออกไม่ตรงเวลาและผู้ประกอบการเนี่ยก็ยังต้องแบกภาระเรื่องของการฝากเนื้อสัตว์ไว้ที่ห้องเย็นไม่นับรวมปัญหาการขาดแคลนแรงงานต่างด้าวที่หนีกลับบ้านช่วงการระบาดอย่างหนักของโควิด -19 นะคะขณะที่แบงก์พาณิชย์เนี่ยเขาก็เข้มงวดเรื่องของการปล่อยสินเชื่อจนภาคการผลิตเดินไม่ได้แล้วก็ยังต้องเจอกับมาตรการของรัฐที่กำหนดให้ผู้ผลิตขายสินค้าแบบขาดทุนด้วยดร.ชวีนะคะยังเปิดเผยอีกว่าในปี 65 นี้เนี่ยประเทศไทยจะต้องเจอกับปัญหาทางเศรษฐกิจที่หนักหน่วงหากรัฐไม่สามารถจัดการกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้เชื่อว่าปัญหาเกิดปัญหาแน่นอนเพราะว่าเม็ดเงินในประเทศเนี่ยไม่มีแล้วเช่นเดียวกับทั่วโลกโดยเฉพาะราคาน้ำมันแพงที่เป็นปัจจัยสำคัญในทุกการผลิตค่ะ
ดร.ชวีวรรณยืนยันนะคะว่าหลังจากที่ไทยนั้นเคยเกิดปัญหาการแพร่ระบาดใหญ่ของเชื้อไข้หวัดนกคือย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีก่อนนี้นะคะจนทำให้เกิดการสูญเสียทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลแล้วก็ทำให้ผู้ประกอบการเกษตรกรผู้เลี้ยงรวมทั้งกระทรวงเกษตรแล้วก็กรมปศุสัตว์ได้ให้ความระมัดระวังนะคะเพื่อให้ไม่เกิดการระบาดขึ้นอีกครั้งด้วยการดำเนินมาตรการก็คือดูทั้งเรื่องการตรวจสอบหาเชื้อไวรัสทุกชนิดนะคะ รวมทั้งการพัฒนาด้านสุขอนามัยและระบบการเลี้ยงและระบบการผลิตเป็นอย่างดีปัจจุบันค่ะฟาร์มเลี้ยงของไทยนั้นก็ยังเป็น compartment นะคะที่มีการจัดการความปลอดภัยทางชีวภาพตามหลักการวิเคราะห์อันตรายแล้วก็จุดวิกฤตที่ต้องควบคุม สำหรับโรคไข้หวัดนกเนี่ยนะคะโดยเฉพาะไก่ ที่จะเข้าสู่โรงเชือดซึ่งก็จะต้องมีการสวอปหาเชื้อก่อนเข้าโรงงานด้วยแล้วก็เมื่อเข้าโรงงานไปแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะมีการสวอปหาเชื้ออีกครั้งหนึ่งจึงจะผลิตเนื้อไก่ออกสู่ผู้บริโภคคือหลายขั้นตอนนะคะแล้วก็อีกปัจจัยที่สำคัญก็คือประเทศไทยเนี่ยมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อน จึงถือว่าตรงนี้เป็นข้อได้เปรียบก็แล้วกันเพราะเชื้อไข้หวัดนกนั้นจะแพร่ระบาดได้ดีในสภาพที่อากาศหนาวเย็นก็โชคดีของคนไทยไปนะคะไม่งั้นอาจจะต้องรับประทานเนื้อไก่ปะปนกับไข้หวัดนกอีกนะเชื้ออะไรนะหมูก็มีอหิวาหมูนะพี่แอนไก่ก็ไข้หวัดนก
อืม อืม ค่ะ อืม
ตายแล้วคนก็ต้องเผชิญกับโควิด
อืม
<laughs> คือตอนนี้คือต้องสติอย่างเดียวนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ดร.ชวีวรรณบอกว่าประชาชนเนี่ยสามารถมั่นใจได้นะคะว่าช่วงตรุษจีนนี้จะมีเนื้อไก่บริโภคแล้วก็ประกอบพิธีไหว้บรรพบุรุษอย่างเพียงพอเพราะว่าการผลิตเพื่อการส่งออกแล้วก็บริโภคในประเทศปัจจุบันเนี่ยมีมากถึง36ล้านตัวต่อวัน ซึ่งปัญหาการระบาดของไข้หวัดนกไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือต้นทุนการผลิตของผู้ประกอบการนี่แหละนะที่ขณะนี้ราคาวัตถุดิบในการผลิตอาหารนั้นพุ่งสูงขึ้นถึง 50% แล้วอ่ะ
อืม โอ้โฮนะหลายโรครุมเร้านะคะตอนนี้แพงทุกอย่างจริงๆ
ใช่ ทั้งสัตว์ทั้งคนก็แบบว่านะคะแล้วก็ไหนจะข้าวของราคาแพงอีก
<chuckles> เออใช่นะคะ
ขึ้นทุกอย่างจริงๆ
พัก